กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม อยู่รอดบนแพกันอีกแล้วนะครับเป็น อี พี ที่สามสามสามนั่นเองนะครับผมก็ ก็ถามว่าไวไหมก็ไวนะครับที่มาใน อี พี สามไวมากเลยนะครับผม ก็เราจะมาต่อจาก อี พี ที่สองที่เราจะมาสร้างบ้านในแพกัน ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ปั๊บนี่ นะครับผมรอนิดนึงนะครับก็ ไวจริงๆนะครับ ไม่นานเลยนะที่มาเราจะมาต่อกัน อี พี สามก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ก็ดีใจมากโอเคก็ ไปเข้าเกมเลยก็ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงครับผม โอเคอาจจะเสียงเบาอาจจะเสียงเบาไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมันอาจจะดู ดีกว่านะครับโอเคเราจะมาต่อจากการสร้างบ้านโอเคนะครับ นี่คือกล่องอะไร ไม่ได้หรอ ไม่ได้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เก็บไม้ก่อน แล้วก็เก็บไม้ให้ได้มากที่สุดนะครับที่เราจะมาสร้างบ้าน โอเค นี่คืออะไร เราจะเก็บไม้ได้มากที่สุดนะครับผม แต่ก็ ตอนที่ผมไม่ได้ไม่ได้ทำการแคสเกมนะครับผมก็ได้ทำการเก็บไม้ไปแล้วนิดนึงนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็เก็บไม้อีกนิดนึงนะครับเพื่อนำไปสร้างบ้านบนแพนะครับ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งมันอาจจะมี อะไรเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับเพราะช่วงนี้ผมจะอยู่นอกสถานที่บ่อยไปนะครับผมอาจจะแคสเกมนอกสถานที่ ไม่ได้กลับมาแคสเกมที่แคสเกมเก่าของผมนะครับ มัน ไม่ว่างเลยนะครับ เราต้องแคสเกมที่นี่ไปก่อนโอเค แต่ก็โอเคเข้านี่เลย เอาไม้เลยดีกว่า เอาเลยนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับเฟิบ โอเค เอ้ยไม่ใช่ นี่นะครับ ก็ถ้าใครรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไม้ต่อเลยนะครับเพื่อเราจะได้ทำการสร้าง ห้องพักของเรานะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ นะครับผม ไปกันต่อเก็บไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าตอนนี้เราเริ่มจะหิวน้ำแล้วเราก็ขออนุญาตกินน้ำไปก่อนเลยนะครับ โอเค ห้าสิบสี่เอาให้ถึงร้อยเลยนะเอาเอาเอาแค่นี้ก่อน โอเค ไปกันต่อตอนนี้ในตัวเราในแพเราค่อนข้างที่จะมีของน้อยมากเลยนะครับ โอเคหน้าจอจะมืดไปนิดนึงก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนเลยนะครับเพราะว่า เอาง่ายเลยเรามาแคสเกมกันทันหันเลยนะครับ กลัวท่านผู้ชมจะรอนานเกินไปนะครับผม ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อาจมีอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยครับโดยเฉพาะเสียงที่รบกวนนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คนก็ผมได้ทำการ ผมเป็น ไข้เล็กน้อยนะครับเสียงอาจจะแหบไปนะครับผม แต่ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็หาเก็บไม้ครับตอนนี้ก็เหมือนเช้าละโอเค นี่คืออะไร ผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ฟึบ นี่นะครับ เอาไว้ทำอะไร ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ นี่อะไร แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ อ๋อมันเป็นห้อง แต่ว่าเราจะไม่เอาก่อนนะครับ เราจะ เก็บไม้เพื่อสร้างให้แพใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำบ้านกันนะครับ โอเค เราเก็บไม้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับไม่จำเป็นต้องรีบเลย เราก็เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูมันอาจจะคิดว่าเบื่อนะครับแต่ ถ้าผมเห็นรอยยิ้มของท่านผู้ชมผมก็มีความสุขนะ ก็ถามว่ามีเคยมี อาการเอ้ยเคยมี แบบยังไงครับท้อบ้างไหมก็ ทุกวันเลยครับที่คิดว่ามาทำ YouTube นะครับ เพราะมันไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามเลยนะก็อยากให้เพื่อนๆพี่พี่ๆน้องๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ถ้าครบ ตามที่ผมกำหนดเมื่อไหร่ ผมมีกิจกรรมนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูก็ถือว่าคุณโชคดีไปเพราะเรามีกิจกรรมแจกบัตรทูนะครับ แจกบัตรทูใบละสามใบละสามร้อยแล้วแจกห้าใบนะครับ ห้าท่านที่จะได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเพจนะครับก็ใครที่เริ่มการ เขาเรียกว่าแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ไปแสดงผลในเพจนะครับ ผมจะเข้าไปดูนะครับว่า เขียน เอ้ยแคปหน้าจอที่ติดตามเพจและติดตาม YouTube นะครับ แค่นี้ก็พอสองอย่างเท่านั้นเอง คุณก็มีสิทธิ์ได้ปลาทูไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ขอเพียงแค่นี้นะครับ กิจกรรมอาจจะรออยู่ ก็ขอแค่ห้าสิบคน ขอแค่ห้าสิบ subscribe ก็พอเลยนะครับ แล้วก็เราเริ่มทำกิจกรรมกันเลย โอเค อาจจะรอนิดนึง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วก็เอาเก็บไม้กันต่อเลยนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะเราต้องสร้างแพใหญ่ ใหญ่ที่สุดที่จะทำได้ครับ ตอนนี้มันว่าเหมือนกับจะเริ่มค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้เราเก็บได้เราก็เอาไปก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะสร้างแพใหญ่ที่สุดเลยนะครับ มืดละ โอเค เก็บของพวกนี้ก่อน โอเค เก็บไม้ อุ้ย เลยไปนิดหนึ่งนะครับผม อ้าว เลย ไม่ทันละ ไม่เป็นไร ก็เก็บชิ้นใหม่ไป ก็ อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเลย เขาไป โอเค ไปเติมต่อแพกันต่อเลย โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบตกน้ำ ฟึบ นี่ครับ ได้ยังครับท่านผู้ชม เอาอีกแถวสองแถวนะครับ อ้าว คืออะไรเหรอครับ ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงสี่สิบห้านาที ใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจ อย่าบอกนะมันรีเซ็ตอะ ขออนุญาต มันทำอะไรเหรอ เนี่ย อ๋อ มันคนจะตาย มันผมตายไป ใช่ไหม ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจ มันเป็นอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับว่าว่าอาการที่อาการของเกมมันเป็นยังไง ผมไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็อย่างที่บอกผมรู้ไม่มากด้วยนะครับ นะครับผม ก็ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม โอเคก็ได้ใหญ่มานิดนึง โอเค หีบสมบัติ เก็บให้หมดเลยนะครับตอนนี้ เฟอโอเค เก็บอะไรเราเก็บอะไรได้เราเก็บเอาหมดเลยนะครับ เหมือนว่าจะมีไม้ โอเค ต้องเก็บไม้เป็นหลักนะครับ ไม้ ตอนนี้เหมือนว่าแพจะเริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่าต้องใหญ่เอาให้ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ถ้าสองแถวนั้นเสร็จเป็นเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มติดฝาผนังแบบคล้ายๆฝาผนังเลยนะ โอเคมันก็เอาไว้วันหน้าเราจะมาต่อเติมอีก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ไปแล้วครับ เจอ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใน อี พี หน้านะครับ เมียว